ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ช่วยเป็นกำลังแรงใจ ให้กับยูทูบเบอร์น้องใหม่ ฝากเอาที่สบายใจ by นางเนเด้อพี่น้อง ซอยฝากกดแชร์กดไลค์สับขาสับตะไคร้ ให้เอาที่สบายใจ by นางเนเด้อพี่น้องสวัสดีครับพี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้องที่สบายใจ by นั่งช่วงกินเด้อพี่น้อง <laughs> มักเฮ็ดหยังก็เฮ็ดพี่น้องมักกินหยังก็เฮ็ดเฮ็ดกินพี่น้องอย่าว่ากัน ว่ากันมันบ่สำบายใจพี่น้องเมนูนำเสนอวันนี้นะพี่น้องถาดบักใหญ่เลยพี่น้องข้าวปุ้นพี่น้อง ข้าวปุ้นน้ำยาตีนนะพี่น้องเด้อ พาดใส่ถาดใหญ่ไปสิสดเหลือนะบาดนี้โอ้ยตายจ้ะ สดเหลือก็หมายถึงเฮ็ดจังได๋จึงสิกินหมดเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> บ่อยากพากพี่น้อง ผักกับกับผักอีตูล่ะพี่น้องอยู่สวนพุ่นน่ะมีฮอดซ้อมดอกกินฮอดซ้อมดอกพี่น้องบ่ว่ากันนะพี่น้องเด้อ ข้อยเคยเอ่อ ไปเด็ดผักนำผู้ใดบุสมัยตะกี้นะ ซ้อมดอกเขาเจ้าบ่ให้เอาเด้อพี่น้องบ่ฮู้ว่ามันเป็นหยัง บ่ให้กิน คนไทยเด้อพี่น้องเด้อ แปลมาแล้วนี่คนไทยเอิ้นอัน <laughs> แปลมาว่า เอ่อเขาเจ้าว่ามันกินบ่ได้ ซอมดอกไม่ต้องกิน หมายถึงหยังข้อยก็บ่เข้าใจคือกันนะ หรือว่ามันสิออกลูกตายคาท้องซั่นก็ว่าบ่สร้างเด้อพี่น้องเด้อประมาณว่า บ่มีบ่มีดอกพี่น้องลูกข้อยน่ะตายคาท้องแล้ว <laughs> เฮ็ดอนโซนอยู่ลูกแฝดอย่างดี <laughs> บ่ย้านดอก ผักก็สิมีกะหล่ำเด้อพี่น้อง <laughs> แล้วก็ หมากมะระเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยจักสิกินเหลือเด้อพี่น้องโอ้หลายแท้บัดนี้โอ้ยตายจะบ่ ยาแม่ศรัทธาเอ้ยกับบักแตงเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> หมากมะระนี่กินดิบอ่ะเป็นเป็นยาระบายเด้อพี่น้อง เป็นยาระบายพี่น้อง มะระ ลูกว่าบ่เคยเคยเห็นแม่เอามือกินจั่งซี้จักเที่ยพะนะ อุ้ย หาหมอเนาะกินข้าวปุ้นเอาช้อนซดให้สิได้สีแตก <laughs> กินข้าวปุ้นเอาช้อนซดให้สิให้สิได้สีแตกพี่น้องมันสิซดให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ซดแล้วมันก็สิแล่นหนีตอนนั้นมือก็หักนี่ หักคอมันไว้นี่พูนไปใส่ จับปลาพี่น้องควนห่วยๆฮ้อนๆมาเด้อพี่น้องมาเด้อมื้อนี้บ่ฟ้าวเด้อพี่น้องยังไม่ได้เอนะคะ <laughs> เอก็หมายถึงใส่เครื่องประดับเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ไปทำงานคือเก่าเด้อพี่น้องมื้อนี้บ่แล่นดอกมื้อนี้ ที่ว่าเวลากินก็สิส่ำเก่าเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บไหม มันมืดจักหน่อยพี่น้องเด้อ นั่งวันนี้สิมืดจักหน่อย ไฟบ่ถึง เอาที่สบายใจพี่น้องอย่าว่ากัน <laughs> บ่เคยว่าบ่แซ่บพี่น้อง บ่มี แซ่บ อากาศหนาวแล้วพี่น้องเด้อ อากาศเย็นแล้ว ดอกบักเกียข่อยขาวจากผากอยู่เฮ็ดจั่งใดสิบ่เสียดาย เฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้อง ส้มปลูกอยู่กระถางกันย่อเขาห่ม อันส้มปลูกอยู่ดินสินะพี่น้องโอ้ย คันน้ำค้างแข็งบ่ลงมันบ่เป็นหยังเด้อ คันน้ำค้างแข็งแข็งลงมันเป็นอันเป็นเป็นน้ำแข็งอะ ใบมันลวกมันก็จะตายพี่น้อง ดอกกำสึกมึกอยู่จังได๋บ่คอยปุ๋ยใส่ว่านเนี่ย สิบ่เสียดายติเพิ่นนาง <laughs> ก็ที่ว่าก็ว่า กินกินคักกินแน่นะว่าปีนี้ก็ได้บ่เสียดายปานใดดอก รสชาติกำลังดีเลยบ่เค็ม บ่เค็มกินได้หลายอยู่ วันนี้ไม่ฟ้าวนะคะ <laughs> บ่ฟ้าวก็หมายถึงว่าบ่รีบเด้อพี่น้องเด้อ ฟ้าวหมายถึงรีบ ข้าวปุ้นตรงนี้ก็มัก มันเส้นยาว อีหานางก็จะมันกินเป็นตาแซ่บกูละอยากนำน่ะ <laughs> ผู้ลังคนนะพี่น้อง <laughs> แซ่บ คันอยู่ดีไม่แห้งเมียบ้านนะพี่น้องเด้อ ข้อยสิไปกินทั้งสี่หมู่บ้านเลยให้ให้คุณแม่บ้านเฮ็ดสู่กินน่ะ อ่า อ่า แข่งกันว่าหมู่บ้านไหนสิเฮ็ดกับข้าวแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ให้รางวัลพี่น้องสิมีรางวัลเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> สิมีพันหนึ่ง พันหนึ่งพันหนึ่งสองพันสามพันบ่สี่หมู่บ้าน พันหนึ่งพันหนึ่ง สองพันสามพันชนะเลิศสามพันประมาณนี้บ่ <laughs> คุณแม่บ้าน <laughs> เฮ็ดม่วนๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิม่วนเดียว ฝีมือคุ้มในสิที่หนึ่งอ่ะ เสมอกันจังได๋พี่น้อง ให้เท่ากันเด้อ ต้องแต่งจานพร้อมเด้พี่น้อง <laughs> บ่นว่าแซ่บแต่แนวกินที่การแต่งจานก็ต้องสวยพร้อมเด้พี่น้อง กินแล้วก็มีหมอลำพร้อมจังซี้นะ เฮ้ยแบบผักเลย วาดภาพไว้แล้วพี่น้องเป็นตะม่วนมาหน่อยทั้งเมียนี่ <laughs> ยามใดโควิดมันสิเซาบ่ วันอาทิตย์ตลาดนัดก็จะมีแจ๋แล่นแจ่นประมาณนั้นพี่น้องเนาะ เอาอิเล็กโทรนจากโตสามารถดิ้งดองดิ้งดองหั่นว้าวปากเลย เก็บเงินไปไปแจก เอฟ ซี กันพี่น้อง ใครที่เป็น F เอฟ ซี นะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ที่สับตะไคร้ใน YouTube เด้อพี่น้องเด้ออยู่บ้านใบหลุมเด้อ <laughs> อาจจะมีรางวัลไหนเด้อพี่น้องเด้อ ลงทุนไปไหนเนี่ย คนมักม่วนพี่น้องบ่ได้หวังหยังเลยหรอก แล้วใส่ละตีนก็บ่กินตีนอ่ะ อืม อืม แซ่บแซ่บพี่น้อง ข้อยกินมันเนาะ ผู้มีนาขายข้าวปุ๋ยอย่าแพงขึ้นค่า <laughs> กินไปลองไปพี่น้องสบายสบายสไตล์ Ow-Ti-Sabai-Jai-By-Nang จะเป็นสีได้พี่น้องเด้อ อย่าว่ากัน เส้นแซ่บ กล้องข่อยเป็นสิเป็นมือเด้อมันข่อยบ่เปิดไฟอั่นโทรศัพท์แจ้ง เสียงหยำหมักมะละเด้อพี่น้อง แซ่บแซ่บ อันเป็นยาระบายเด้อ หมักมะละดิบอ่ะ ใส่มือกินมันสิขี้เกียจหม้องไหนมันบ่แม่นขี้เกียจหรอก หาว่า มือก็มือข่อยเนาะบ่ได้ไปเอาใส่ปากผู้อื่นเนาะ <laughs> ผู้ดีเลือกได้เถาะ <laughs> ยามนอนมันก็ท่าเดียวกันนั่นล่ะ ปากเตื้อยๆ <laughs> มากินสวยได้เถาะยิงยิงใส่ซ่อน <laughs> ยิงยิงก็หมายถึง แบบว่า เบิ่งหน้าเด้อ ประมาณนั้นยิงยิง ขยะแขยงยิงยิงพี่น้องเนาะโอเค ได้กัน <laughs> จะรวยจะจนถ้าเบ่งขี้ก็เหมือนกันนะพี่น้องเด้อ <laughs> สิให้โซ่หรือโลโซ่เวลาเบ่งขี้กันหนาคือกันนะพี่น้องเด้อ <laughs> เอ้ายังก็เรียงขี้กันมาเนี่ย <laughs> เฮ้ยเอาเรียงขี้อยู่นี่กูเตะขี้ซะขี้ซะ <laughs> กูได้นะยามกินข้าวพาเมาเรียงขี้กูเตะขี้ซะขี้ซะ <laughs> กูได้นะว่านะ <laughs> เพิ่นว่าพ่อและแม่เพิ่นว่า ยามกินข้าวไว้เว้าเรียงขี้อืม ผู้ลางคนก็จมกันนะมาเว้าเรียงขี้นี่ยามกินข้าวแต่กูเตะขี้ซะขี้ซะ <laughs> อันนี้ก็เป็นนิทานนะพี่หนังเด้อ โอเคพี่น้อง วิดีโอมันจะยาว <laughs> พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบายพี่น้องปุ้นๆ